รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
มาดูก่อนบ่ายคลายเครียดมุกปีนั่นเนี่ยเชิญยิ้มเชิญหาจะอยู่จนเป็นตำนานสร้างความสำราญสุขสันต์หรรษารุ่นใหม่รุ่นใหญ่ยังเก่ามุกไม่มีเก่าเขย่าลีลาเน้นเล่นให้ทุกตับเชิญชมเลยครับหาแน่แม่จ๋า ก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดจะเหงาจะเศร้าจะเครียดคลายความซีเรียสได้ทุกเวลาก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายจะคลายความเครียดให้หายซีเรียส เพื่อคุณได้หา
สนับสนุนโดยสถานีบริการน้ำมันพีทีเต็มที่เต็มพลัง
เอาละครับสวัสดีครับสวัสดีพ่อนะครับสวัสดีพ่อทุกคนเลยนะฮะ
พี่น้องอะครับ
พี่น้องตายกันหมดแล้วครับเหลือแต่พ่อสวัสดีพ่อแม่พี่น้องก็ได้นะครับวันนี้เราจะมาเปิดเวทีปราศัยกันนะครับของแต่ละพรรควันนี้นะครับเราจะมาเปิดปราศัยเกี่ยวกับเรื่อง
ครับ
อบต.รสพ.แล้วก็กอรมน
เดี๋ยวครับเอาแค่อบต.เดี๋ยวก็พอมั้งครับผม
อบต.นี่คืออะไรครับ
องค์การบริหารส่วนตำบลครับผม
อ๋ออย่างรสพ.เนี่ย
รถส่งพระ
ใช่เลยครับ
ใช่ครับผม
รสไม่ใช่รับส่งพัสดุ
รถส่งพระครับ
เหรอแล้วพอขอรอ
พระเข็นรถ
กอรมน
กอรมน อ่าน ไม่ได้ครับผมกอรมนย่อมาจากอะไรครับ
กอก็ผมถึงถามคุณยังไงครับ ไม่ทราบว่าพอมีใครจะรู้ไหมครับกอรมน
ไม่ทราบครับ
คุณเหรอครับ
ไม่รู้
ถามครับผม
คุณพอจะได้ไหมครับกอรมน
กอรมน
อะ
กรรมนครับ
เอาละครับเอานี้ก่อนเดี๋ยวผมเราว่า มารู้จักกับหัวหน้าพรรคกันเลยดีกว่า
ครับ
อ้าวสวัสดีครับขอลายเซ็นหน่อยครับ
ใครครับ
ผมติดตามคุณครับคุณไลออนคิง
ครับ
ดูถ้าเป็นสิงโตไปแล้ว
ลูกพักผมครับ
อ๋อนี่ลูกพรรคเหรอครับไม่ทราบว่าลูกพรรคคุณมีใครบ้างครับ
ครับผม นี่ลุงตู้
นั่นน่ะ
ลุงต้อม
ลุงต้อม
ครับ
อ๋อแล้วคนต่อไป
นั่นคุณสรัน
เหรอ
ครับผม
โอ้ผมคิดว่าหนุมานนะน่ะ
ไม่ใช่รามเกียรติ์
เหรอ
ใช่
รามเกียรติ์จะไปอะไรนะฮะ
คุณดูหนังอินเดียเยอะไป
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
คุณสรัน
คุณสรัน
อ๋อรู้จักครับคุณสรันแล้วคนต่อไป
นั่นคุณทนายครับ
ทนายอะไรฮะ
ทนาย
นาทีกี่บาทเนี่ย
ไม่พูดได้ทนายลูกตั้ม
ลูกตั้มจ้ะ
อ๋อแล้วคนสุดท้ายคือ
จรจัดครับ
คุณจรวิทย์
ครับ
ไม่ทราบว่าพรรคคุณชื่อพรรคอะไรครับ
พักผ่อนไม่หมดครับงดเชื่อเบื่อทวงครับผม
พักแรกก่อนดิ
อ๋อ
ขอโทษครับขอโทษครับขอเชิญตรงนี้ได้เลยครับ
ได้ครับ
คุณชื่อพรรคอะไรครับ
อ๋อพักสายตาเธอนะคนดี หลับลงตรงนี้
ร้องให้จบครับผมชอบเพลงนี้ครับ
ไม่ขัดตรงนี้เหรอครับผม
ผมชอบพงศิษฐ์ผมชอบมากเลยครับ
ผมว่าเปลี่ยนเพลงดีกว่าครับ
ผมไม่เอาพรรคนี้ได้ไหมครับเอาพรรคอีกมีไหมพรรคอะไรอีก
มีอีกพรรคครับ
เอาชื่อใหม่ดีกว่า
พักตรงนี้ ดีกว่า
ผมว่าไม่ต้องพักตรงนี้คุณไปพักตรงนู้นดีกว่าไหมครับ ตกลงคุณจะปราศัยไหมครับเนี่ย
ปราศัยสิครับ
และใครคนแรกครับที่จะปราศัย
ขอเชิญลุงครับลุงตู้ครับเชิญคนแรกเลยครับ เชิญครับขอเชิญท่านเอ้ยไม่เดี๋ยว
ไม่นี่คุณเป็นหัวหน้าพรรคจริงป่ะครับเนี่ย ใช่หัวหน้าพรรคป่ะ
ผมหัวหน้าพรรค
คนที่จะปราศัยคนแรกคือใคร
คุณสลันครับ
ขอเชิญ คุณสลัน มีอะไรจะปราสวายก็เชิญ
ปราศัย
ผมเล่นหมดแล้วผมตอนนี้ผมเอาหมดละ
โดเรมีฟาโซลาซีโด
ขอโทษนะฮะคุณสลันทำอะไรครับ
หาเสียงครับ
หาเสียงก็คือหากับประชาชนครับ
สวัสดีพี่น้องประชาชนทุกท่านครับ
โอ้ ตาดุมาก
กับผม นายสลันยูสลูเยิบสเลิฟ ผมรักทุกคน
ถ้าชอบปรบมือได้นะครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก สวัสดีพี่น้องประชาชนชาวดอนหอยขมทุกท่านครับ ปีนี้ปีอะไรแล้ว
ปีนี้ปีอะไร
ปีไหนแล้ว ที่เราทนทุกข์ทรมานกัน เคยไหมเคยมีคนให้คำสัญญากับพวกเรา ว่าเราจะทำตามสัญญา
หัวหน้าครับ
มีอะไรครับมีอะไรครับ
ลุงตบผมทำไมครับเนี่ย
ไม่ได้ตบน้ำกี้เขาสะกิดนะ
ผมสะกิดนะเมื่อกี้เนี่ย ผมขอให้เขาถอนคำพูดครับ
ถอนอะไรอีกล่ะครับ
ถอนในนี้เลยครับ
ถอนอะไร
ผมผิดอะไรครับถอนอะไรเนี่ย
เมื่อกี้คุณพูดอ่ะ
พูดอะไร
จะทำตามสัญญาไง ของผม
ไม่ ผมก็พูดได้
มีอะไรครับมีอะไรครับ
เอามานั่งก่อนจะไปหาเรื่องเขา
แล้วแกเกี่ยวอะไรด้วยเนี่ย
ไม่รู้
ผมว่าคุณนั่งดีกว่าครับนะ ผมว่าอย่าทะเลาะกันเลยนะไหนๆก็พักเดียวกันแล้วนะครับ
ใช่ครับ
อย่าทะเลาะกันนะครับปราศัยต่อเลยครับคุณสรันครับ
พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านครับ บ้านเมืองไทย รถก็ติด ฝนก็ตกนกกระจอกออกจากรัง ตกตกตกอยู่ได้ตกจนน้ำท่วมบ้านผมอยู่อยุธยาภาชีลพบุรีเชียงรายของผมหมดเลย น้ำท่วมนี่บ้านอื่นไม่ท่วมบ้านผมท่วมอยู่คนเดียว
เอ้าทำไมอ่ะ
ท่วมถึงเท่านี้ผมก็โทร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 เข้าไปโทรไม่ติดโทรติดได้ไงอ่ะ missed call อันนี้แหละครับผมต้องทำ
ใช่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 
เดี๋ยวครับ
พี่น้องประชาชนทุกท่าน โครงการรถไฟฟ้า ทั้งหมด ผมจะเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนจากรถไฟฟ้าเป็นรถไฟช็อต
รถไฟช็อตด้วย
ให้คนที่เงินช็อตเงินไม่พอใช้มานั่งของเราฟรี
แล้วถ้าเกิดรถไฟช็อตไม่พอมีรถไฟดูดไหมครับ
จะ ไฟรั่วแน่นอนครับ
ช่วง ร้านมหาสนุก
ดีจังวันนี้มีเทสหม้อซุกี้อิ่มจังตังอยู่ครบ
อ๋อ สวัสดีค่ะคุณน้อง
สวัสดีครับผมสมายเติมความสุขทุกครอบครัวยินดีต้อนรับครับวันนี้มีอะไรให้ผมรับใช้ดีครับผม
คือเจ๊อยากได้ผู้ชายดีๆ คือเจ๊อยากได้หม้อสุกี้ดีๆสักหม้อหนึ่งนะจ๊ะคือ หอมจัง หิวเลยอะค่ะ
หิวสุกี้เหรอครับ
หิวน้อง พี่เป็นคนสอนร้อง
แน่นอนสิครับเพราะหม้อสุกี้สมายทำให้อร่อยฟินกินได้ทุกเมนูเลยครับผมนี่นะครับหม้อสุกี้สมายครับมีปุ่มปรับอุณหภูมิถึง2ระบบครับมีทั้งแบบต้มและแบบย่างครับผมถาดย่างเป็นเทฟลอนครับทำความสะอาดง่ายส่วนหม้อต้มนะครับเป็นสแตนเลสอย่างดีครับผมสามารถกระจายความร้อนได้อย่างรวดเร็วเลยครับผม
สุดยอดแบบนี้จัดไปเลย1ชุดค่ะและที่สำคัญแม่บ้านรุ่นใหม่มั่นใจใช้ผลิตภัณฑ์สมายอยู่แล้วจ้า
ครับผมจัดไปครับ1ชุดนะครับผม
จัดเลยนะ
ได้ครับชิมสักหน่อยไหมครับ
กินก่อนได้ไหม
กินซุกี้
หอมจังเลยอะทำอะไรกินกันเนี่ย อะไร ตกใจหมดเลยนี่เจอเจ๊ก็ดีแล้วเจอเจ๊แล้วนึกถึงเรื่องผีเลย
โอ้ยเรื่องดีๆก็ไม่นึก เล่ามาเลยฉันชอบฟังเรื่องผี
ก็คือเมื่อคืนเนี่ยฉันขับรถใหม่ป้ายแดงออกมาจากบ้าน
กลัวค่ะกลัว
กลัวอะไรเจ๊เพิ่งขับรถ
กลัวตาทะลักออกมา โอ้โห น่ากลัวค่ะ
คือเมื่อคืนเนี่ยฉันขับรถออกมาใช่ไหมกำลังจะไปบ้านหลังหนึ่งแถววัดดอนน่ะเขาบอกว่าบ้านหลังเนี้ยเฮี้ยนมากเจ๊ พอฉันไปถึงนะเปิดประตูลงจากรถเดินเข้าไปในบ้านแค่แป๊บเดียวเท่านั้นแหละฉันต้องรีบวิ่งกลับมาเลย
มันเฮี้ยนขนาดนั้นเลยเหรอ
ฉันลืมล็อกรถ ก็เลยล็อกรถให้เรียบร้อยแล้วก็เข้าไปในบ้านใหม่ฉันก็ มองซ้ายมองขวาในบ้านสำรวจไปก็ เห็นหยักใย ฝุ่นกลิ่นอับจิ้งจกตุ๊กแกโอ้ยน่ากลัวมากเลยเจ๊ฉันเดินดูสักพักพอรู้ว่ามันไม่มีอะไรแล้วอ่ะฉันก็เลยออกมาจะกลับไปที่รถ พอถึงหน้ารถเท่านั้นแหละคุณพระช่วย
เจอผี
รถหาย
โอ้ยไอ้โง่ ล็อกรถแล้วรถมันหายได้ยังไง
ฉันล็อกอะแต่ลืมเอากุญแจคาไว้อะ
โอ้ย
หายหมดเลย
เอางี้ก็แล้วกัน เรื่องผีไม่ฟังละไปบ้านเจ๊ดีกว่าไปกินสุกี้กับเจ๊กินกันเนาะกินกันกินกัน
กำลังหิวอยู่พอดี กินสุกี้นะแต่ไม่กินเจ
โอ้ย โอ้ยอารมณ์เสียร้อนเว้ย
โอ้ เดี๋ยวเจ๊ผมว่าใส่เหอะยิ่งถอดยิ่งร้อน
มันร้อนร้อนอะไรอ่ะ
เนี่ยพระอาทิตย์ลงมาต่ำเชียว
ผลิตภัณฑ์สมายสมายเติมความสุขทุกครอบครัว
คุณสรานเครียดไหมครับ
ไม่เครียดครับ
ไม่เครียดนะครับ
แต่ว่าบางท่านดูเหมือนจะเครียด
แต่ผมฟังแล้วผมเครียดครับ
เหรอเครียดเหรอ
เครียดมากเลยครับ
คุณจะเอาไงล่ะครับ
คือเราต้องการผู้นำที่คลายเครียดให้พวกเรา
อ๋อถ้าเกิดต้องการผู้นำคลายเครียด
โอ้โหแจ่มเลย
ยัง คุณสรานครับ
ครับ
มีเพลงเกี่ยวอะไรที่มันเกี่ยวกับเศรษฐกิจอะไรไหมครับผม
เศรษฐกิจอยากคลายเครียดกัน
ครับผม
เศรษฐกิจแตกเหมือนฟองสบู่ให้เรียนรู้เอาเปรี้ยวหวานมันแข็ง ชาชาชา
เป็นไง อ่ะ
แค่นี้เหรอ
ไม่มันเหรอครับไม่คลายเครียดเหรอครับ
ต้องการอะไรครับบอกได้เลยครับ
เอาเพลงเกี่ยวกับอะไรครับ
ขอเพลงเกี่ยวกับคมนาคม
ได้ไหมคุณจรัญได้ไหมคมนาคม
มองไปทางซ้ายรถก็ติดมองไปทางขวารถก็ติดมองไปข้างหน้ารถก็ติดมองไปข้างหลังรถก็ติดนะมันติดเป็นประจำมันติดทุกวันแล้วมันโงนมันเงี้ย
โอ้โหคุณเก่งมากเลย
ขอเพลงเกี่ยวกับน้ำท่วมได้ไหมครับ
น้ำท่วม
ใช่ครับ
น้ำท่วมพี่ว่าดีกว่าฝนแรง เพราะว่าน้ำแห้งดีกว่าฝนแรงแต่ยังดีกว่า
ดีกว่าฝนแรง
ดีกว่าฝนแรง นะ
คลายเครียดครับ
คลายเครียดจริงๆครับอะไร
เดี๋ยวครับคุณสรันครับ ผมขอเพลงที่เกี่ยวกับฝุ่นไหมครับ PM 2.5 เนี่ยมีไหมครับเอาเพลงเกี่ยวกับฝุ่นนะครับ PM 2.5 ครับ
คำว่ารักมันกลายเป็นฝุ่นไปแล้ว
เป็นไงพักผม
อะไรที่หวังก็พังไปตั้งนานแล้ว
อ๋อทีนี้คุณสรันคุณไม่ธรรมดาคุณได้ทุกเพลงเลยผมอยากได้เกี่ยวกับวัตถุอันตรายซีเซียม137อย่างนี้ได้ไหม
เตรียมซีเสียงรักทักทำนายว่า
โอ้ย ผมเอาแบบไอ้วัตถุซีเซียมไม่ใช่เซียมซี อันนี้คือนโยบายของคุณไม่ธรรมดาถือว่าทำให้ประชาชนนี่คลายเครียดได้โอเคไหมครับ
โอเคนะครับ
โอเคครับโอเค
พอได้พอได้
คุณประจบ
ครับผมมีอะไรครับ
เชิญลูกพรรคคุณคนต่อไปเลยครับ
เชิญนะครับมีอะไรพูดไหมครับลุงครับ เชิญครับคุณต้อง
พ่อแม่พี่น้องครับ เรารู้ไหมว่าตอนนี้เราต่อสู้กับอะไร
ไม่รู้ไม่รู้
ของเขา
ว่าอย่าไปแย่งซีนสิตอนนี้ครับ เราต้องต่อสู้กับ PM 5.2
2.5
เหรอนั่นแหละ
ทำไมรังเกียจเปิดแมสได้ไหมครับ
เป็นโควิด
ไม่เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เปิดแล้วไม่เหมือน
ก็นั่นแหละสิครับ คือผมอยากเห็นจริงๆผมก็อยากเห็นเพราะว่าเห็นใส่ตั้งแต่มาแล้ว
ถอดเสื้อด้วยดีกว่า
ใจเย็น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 ต้องพักผ่อนรูปร่างไม่น่าใจร้อนเลยโอ้ยพักผ่อน
ไม่น่าเลยเดินให้ตรงก็พอแล้วมั้ง
ลุงต้อมครับเชิญครับลุงต้อมพักผ่อนนะลุงตู้ครับไป
ตู้
เชิญครับมีอะไรพูดเลยครับเกี่ยวกับนโยบายครับ
ก็นโยบายผมไม่มีอะไรนะจ๊ะนะจ๊ะก็มีแค่เรื่องปัญหาน้ำท่วมจะแก้ยังไง
จัดเลย
นะบอกแล้วว่าปัญหาน้ำท่วมถ้าน้ำท่วมใช่ไหม
เหมือนจะติดคุก
วิธีแก้ปัญหาน้ำท่วมไม่ยากนะจ๊ะ
ทำไง
ยังไม่แก้ตอนนี้
แก้เลยที่ลุงแก้เลยทำไงดีน้ำท่วมทำไง
คุณต้องคุยกับลูก
น้ำท่วม
น้ำท่วมทำไง
น้ำท่วมไหมไม่ต้องแก้
เอาทำไง
ก็ไม่ต้องแก้ไง
เฮ้ยแก้สิครับหาวิธีแก้ให้ประชาชนหน่อยทำยังไงครับเกี่ยวกับน้ำท่วมบอกเลยนะครับ
น้ำท่วมก็ย้ายไปอยู่ที่สูง
โอ้ยถ้าเกิดมันท่วมจริงๆอ่ะจะให้แก้ไขยังไงครับมีไหมครับคุณจอห์นวิกครับน้ำท่วมทำไงครับคุณจอห์นวิกครับ
อะไรนี่อะไรอ่ะ
ดูที่ว่าจะท่วมมากหรือท่วมน้อยขนาดไหนถ้าเลยตะตุ่มมาหน่อยก็ใช้แบบคู่นี้ก็พอ
ลองสาธรให้เขาดูหน่อย
สาธิต
เดินอย่างนี้เดี๋ยวก็ตกสะพานหรอก
ผมบังตา
แต่พริกบังอุ้ย
บังแป๊บเดียว
เปลี่ยนหลายรอบแล้วอ่ะ
ก็เปลี่ยนมัน
เมื่อกี้เนี่ยวิกก็เล่นแล้วอ่ะก็นั่งนึกอยู่จะเล่นเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย
เดี๋ยวไปเล่นอันนู้น ตลกห่วงมกกันอยู่เนี่ย นี่ฮะอันนี้ท่วมเลยตะตุ่มมาหน่อย
อ๋อถ้าร่วมเลยตะตุ่มก็ใช้อันนี้นโยบายนี้เหรอครับ
ผมใส่แค่นี้พอ
เนี่ยเดินไปนี่
อ๋อ
นี่ประมาณนี้ครับ
เดี๋ยว
วิกต้องลดน้ำหนักแล้ว
โอ้ยวิกกินเยอะอ่ะ
วิกเพิ่งรู้ตัวเนี่ย
ใจหายหมดเลย
แต่ถือว่าเดี๋ยวพอเวลาถ้าเกิดได้พักคุณได้อาจจะทำให้มันแข็งแรงกว่านี้
ถูกต้องครับ
อันนี้แค่เป็นตัวอย่าง
วิกครับสาธิตอีกอันได้ไหม
ตั้มไปแทนตั้มไปแทน
สาธิตอีก น้ำสูงน้ำสูงสูงทำไง
มี
สาธิตจนวิกสาธิตหน่อย
ถ้าสูงขึ้นมาอีกเราก็มี
สูงหัวเข่าอ่ะ
ตุกตั้มไป
วิกไม่แก้ตัวเหรอ
ไม่เอาแล้ว ใจหายหลุดไปอยู่ตัวตุ่มเลย เอาไป
โอเค
สาธิตด้วย นี่ถ้าสูงขึ้นมา
ใช่ครับ
เลยหัวเข่าใช้อันนี้ครับ
นี่ครับอันนี้
เดี๋ยวให้ลูกตั้มสาธิต
นี่ครับน้ำท่วมสูงๆทำไงครับ
นี่ดูเลย
นี่ครับ
จุงหน่อยจุงหน่อย
ค่อยๆครับ
ถ้าท่วมสูงๆผมว่าคนที่สาธิตไม่น่าจะรอดนะครับ
สบายครับ
ตึงตึงมีเรื่องแล้ว
โอ้เอาอย่างนี้ได้
ถ้าสูงมิดคอแบกเอาเพื่อนขึ้นคอ อันนี้ได้เลย
น้ำปลาร้าปรุงรสต้มสุกตราเชิญยิ้มผลิตจากปลาทะเลสะอาดอร่อยเข้มข้นทุกเมนู
โอ้รัดมันรัด วิท
โอ้เป็นไรอ่ะ
ตัวนิดเดียวทำไมเอามาเยอะแยะ
วิทก็เกินไป
หัวเกือบแตกเลย
โอเคไหมครับ
โอเคถอดช่วยเขาหน่อยช่วยเขาหน่อย
นี่ครับ
โอเคไหมครับ
ก็น่าสนใจครับ
นั่นครับ
แล้วอย่างเมื่อกี้น้ำท่วมมันมีท่วมมากกว่านี้ถ้ามันท่วมมากกว่านี้เลยอะ ท่วมแบบท่วมมิด
ทำไงดีวะ
คอมิดหัวมิดอะไรอย่างเงี้ย อ่ะทำไมหัวหน้าพรรคมามองผมเหลือๆเงี้ย
มันยังไงครับฝุ่นไหมครับเกี่ยวกับปัญหาเรื่อง
ก็ไม่รู้ว่ามันหาฝุ่นหรือปัญหาอะไรครับ
ถ้าเกิดเกี่ยวกับปัญหาเรื่องฝุ่นเนี่ยนะครับผมตอนนี้ PM 2.5 เนี่ยครับทำให้ประเทศไทยเนี่ยนะครับเกิดวิกฤตกันมากครับวันนี้ครับเราจะมีอุปกรณ์ป้องกัน PM 2.5 มาให้ครับขอเชิญครับคุณจอห์นวิกเคยมาสาธิตหน่อยครับ
ครับผม
นี่ครับผมป้องกันฝุ่นครับ หน้ากากป้องกันฝุ่นครับ
นี่ครับ
อันนี้อะไรฮะหม้อ อบลมร้อนของสมัยเหรอ
ใช่
อะไร
นี่เครื่องกรองฝุ่นเครื่องดูดฝุ่นออกไปจากจมูกเรา นะไม่ต้องไปใส่มงใส่แมสอะไร
แล้วยังไงมันฝุ่นเราจะป้องกันยังไงจะเอากำจัดฝุ่นออกยังไง
ตัวนี้ใช้ง่ายนะฮะ
ใช้ไง
ใส่ตัวนี้นะครับ
ยังระบบอยู่เลย
สาธิตให้เขาดู
แล้วเหรอ
สาธิตให้เขาดูไปเดี๋ยวลุกเอานั่งเด็ด
เดี๋ยวมานี่เดี๋ยวมานี่ครับ
แล้วก็เอาตัวนี้สวมครอบลงไปเวลาจะออกจากบ้านหรือไปทำงานอะไรก็แล้วแต่
พอออกนอกบ้านปุ๊บ อะไรฮะ
ใครมาย้ายผม
แข็งแรง
ไม่ได้ตั้งหลักเลย
สวมไปครับเห็นไหมฮะจะเป็นอย่างนี้นะฮะ คุณตั้มจับไอ้จมูกไว้ก่อน นี่ครอบจมูกนี่
ก็บอกจมูกนี่
จับไว้ แล้วก็สวมลงไปครับ อย่างนี้ครับครอบอย่างนี้ฮะ
ครับ
นะครับ จากนั้น
ฝุ่นมา
ปุ๊บ
ฝุ่นไปเยอะแยะที่ไหนก็แล้วแต่เพราะว่าไอ้ 2.5 มันเล็กมากมองแทบไม่เห็น
ครับ
ไม่ต้องห่วงครับจะกดใช้งานนะฮะพกติดตัวได้สบาย นะฮะไปได้สบายเลยเอ้ยเดินกดไป เปิดเบอร์เบาๆก่อน
ได้ยินเสียง
ถ้าฝุ่นเยอะ
ไม่ตายเพราะฝุ่นแล้ว
เอาไป
ตายเพราะเครื่องดูดฝุ่นเนี่ย ไหวไหมเนี่ย
ไหว
ไม่ดูดฝุ่นจะดูดสมองไปด้วย
มันแค่ดูดฝุ่นออกไปเนี่ยเห็นไหมผมก็ใช้ประจำ
อย่าแกล้งสิ
ไม่เราต้อง
เดี๋ยวกลับไปผัดมาม่าให้กิน
อันนั้นไลฟ์เสร็จตอนดึกค่อยกิน อันนี้แหละครับ
โอเค
เป็นไงครับ
นี่เครื่องดูดฝุ่น
ผมบอกตรงนะครับพรรคคุณนะทำแบบนี้มันไม่น่าจะมีใครเลือกนะครับเพราะนโยบายคุณเลอะเทอะมากเลยพรรคคุณมีศิลปินบ้างไหมครับส่วนมากบางทีพรรคการเมืองบางที่มีพรรค
เครียดกันนะครับ
เครียดน่าเครียดครับ
เครียดอย่างนี้ไม่เป็นไรครับผมมีศิลปินมา entertain ครับมาจากเมืองนอกเลยครับผม
เอ้าดีดีครับ
มาอยู่พรรคผมเนี่ยครับ
ขอเชิญศิลปินคุณออกมาเลยดีกว่าครับ
ขอเชิญคุณจอห์นวิกครับผม
เอาไม่กลัวแล้วเหรอ
ไม่กลัวแล้ว ไม่ได้ตั้งใจ
อ๋อ
มนซิด มนซิดคำสร้อย
เกลียดนะคนรู้ทัน
นั่งมอเตอร์ไซค์หนุ่มสาว
เดี๋ยว นี่มันสุดาไหนเนี่ย
สุดารีราชสีมา
ไม่มี
เขามีนาลี
ให้คนรู้เขาบอกดีกว่าลุงคนนี้ตกลงเขาเป็นใคร
ไม่รู้
เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยระวังไอ้นี่เขาไปเจาะคอมา
โอ้ย
โอ้ย